มีอยู่จริง Racing Simulator ที่หล่อขั้นสุดวัสดุขั้นเทพ เพื่อขาซิ่งจริงจัง แบรนด์ใหม่เข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้อยู่และมีชุด sim racing อยู่ที่บ้าน เคยลองนึกๆเหมือนกับผมไหมว่าชุดซิมที่มีสเปคสูงๆที่เขา custom แยกชิ้นซื้อที่อยู่ใน top range สำหรับสายโปรจริงจังเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปจับไป touch เลยครับ เพราะว่าเรื่องของค่าตัวแต่ละชิ้นแต่ละแบรนด์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะราคาเอาเรื่อง แต่วันนี้สปอนเซอร์ของเรา Conspit แบรนด์ค่ายใหม่หัวใจไม่เล็ก เปิดโอกาสให้ทางช่องเราได้มาลองใช้อุปกรณ์ขั้นโปรที่ทาง Conspit เขาทำออกมาครับ เขาก็บอกว่าอยากที่จะให้แชร์ประสบการณ์นี้ให้กับเพื่อนๆ ที่ได้ติดตามว่าเออ มันเป็นยังไงมันมีแบรนด์แบบนี้มันมีของแบบนี้อยู่ด้วยนะ เราก็จะมาเรียนรู้อุปกรณ์โปรแบบนี้ไปพร้อมๆกันกับผมนี่แหละฮะ โดยทาง Conspit ก็ได้ส่งของมาให้เราได้ชมกันทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน เห็นแบบนี้รวมๆทั้งหมดเนี่ยเกือบ ยี่สิบ โลเลยฮะ จริงๆ คลิปนี้ผมอยากจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับแบรนด์นี้กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งในทีแรกผมเองเคยได้ยินชื่อแบรนด์ Conspit มาก่อนหน้านี้ ว่าเขาทำ cockpit แบบระดับพรีเมียม เพราะว่าเท่าที่เคยเห็นเนี่ยจะมีราคาสูงมากๆ ที่มันทรงเท่ๆ เห็นบ่อยๆ เลยคือตัวนี้ฮะ cockpit แบบทรง เอฟ วัน Two Tone ดำม่วง สี ซี ไอ ของแบรนด์นี้อย่างชัดมากครับ สวยไหมล่ะฮะ อย่างเท่ และเขาก็ได้เป็นผู้ผลิตออกแบบพวงมาลัยแยกแบบต่างๆ หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ก็เริ่มมาเห็นต่างประเทศเริ่มจะเอามารีวิวกันในช่วงกลางๆปีนี่แหละฮะ แล้วก็ทำแป้นเท้าพรีเมียมรุ่น ซี พี พี ที่หน้าตาอันหล่อเหลาทรงแบบนี้ งานพรีเมียมเบรกแบบไฮดรอลิก ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขานะ เขาก็จะชัดเจนมาก เปิดมาขึ้นคำนี้ก่อนเลย Pro Driver Choice ตัวเลือกสำหรับคนโปรโปรหน้าเว็บอาจจะแสดงผลมาแปลกๆสักหน่อยนะ ก็เข้าใจแหละว่ากำลังอยู่ในช่วงที่มันพัฒนานะ แต่ว่าถ้าใครสนใจไปสั่งในเว็บเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำแบบ e-commerce ไว้ แต่ว่าให้ซื้อผ่านผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแทนครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะก็สามารถที่จะติดต่อซื้อได้ช่องทางที่แจ้งไว้ด้านล่างเลยนะฮะ Conspit เองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่โดดเด่นด้วยอุปกรณ์ระดับ Top Range นะครับที่ออกแบบมาเพื่อนักแข่ง ผู้ที่จริงจังกับ sim racing โดยเฉพาะ เป็นอีกแบรนด์ค่ายใหม่จากทีมประเทศจีนเหมือนกันครับ ใหม่ขนาดไหนใหม่ขนาดที่ว่าพี่เขาโปรโมทแต่ทาง ไอ จี ทางช่องทางอื่นยังไม่ค่อยได้ดันเท่าไหร่เลยฮะ แต่ถ้าข้อมูลไม่ผิดน่าจะทำแบรนด์มาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับ เท่าที่ได้ไปดูมาเนี่ย Conspit ก็ตอกย้ำความจริงจัง ด้วยการร่วมมือเป็น partner กับทีมมอเตอร์สปอร์ตอยู่บ้าง แล้วก็มีการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ดูจะเอาจริงเอาจังอยู่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าด้านโปรโมทในอินเทอร์เน็ตอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในตลาดกว้าง เพราะผลิตภัณฑ์ไม่ได้ถูกวางอยู่ในตลาด mass นะครับ แต่เรื่องงานผลิตและออกแบบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเอามาแชร์ให้ฟังกันฮะ เพราะดูเหมือนว่าทางพี่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่องของการออกแบบ และการเลือกใช้วัสดุที่คุณภาพสูงอยู่เหมือนกันครับ ชิ้นงานภายนอกส่วนใหญ่เนี่ยพวกแป้นเท้า พวกพวงมาลัย เขาบอกว่าจะเน้นไปในทางที่เป็นอลูมิเนียมงาน ซี เอ็น ซี หรือคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งนั้นเลย แล้วก็งานค่อนข้างที่จะเนียบงานละเอียดอีกด้วย อย่างตรงนี้ในพวงมาลัยเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าแม้แต่ช่วงโค้งมือจับที่จะรองรับนิ้วโป้ง ก็ยังจะต้อง discuss กันให้ผู้ใช้งานได้จับแบบสบายๆ เพราะว่าเขาบอกว่าจะต้องถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ergonomic ที่สามารถจับได้อย่างกระชับสบายมือเช่นเช่นเดียวกับพวกเซ็ต cockpit ที่เขาทำออกมานั่นแหละฮะ โดยแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยจะเน้นไปในทางที่อยากให้ผู้ใช้มีประสบการณ์การใช้งานที่ใกล้เคียงความสมจริงมากที่สุด และมีคุณภาพสูง เหมาะกับผู้เล่นที่เป็นนักแข่ง หรือคนที่ชอบเล่นเกมแข่งรถที่มันจริงจัง แล้วก็มีงบประมาณที่สูงเลย คนที่เริ่มเริ่มมาทางจริงจัง ก็น่าจะรู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่า SimHub ใช่ไหมครับ รู้ไหมว่าสินค้าหลาย ๆ ตัวของ Conspit เองก็มีการ X กับ SimHub ด้วย ดังนั้นก็ไม่ต้องเดาเลยนะครับว่าอุปกรณ์ Top Range เหล่านี้เนี่ยของ Conspit จะใช้ได้ดีที่สุดที่ไหน นั่นก็คือใช้ได้สำหรับบน พี ซี เท่านั้นนะครับในตอนนี้ ฝั่งคอนโซลก็ต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าจากที่ผมไปคุยกับทีมงานเขามาเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่า ณตอนนี้ยังคงโฟกัสไปที่เกมเฉพาะบน พี ซี ก่อน เพราะว่าด้านซอฟต์แวร์มีการปรับแต่งและเข้ากันได้ดี ด้วยข้อจำกัดของบริษัทขนาดเล็กและยังจะต้องพัฒนาขึ้นอีกนะครับ การที่จะใช้ได้บนคอนโซล พี เอส ห้า นั้นเนี่ย อีกหนึ่งปัจจัยคือการต้องใช้งบประมาณสูงสำหรับค่า license ก็เลยยังไม่ได้มีแผนในตอนนี้ แต่ก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะครับว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นแผนนี้สำหรับในอนาคตครับ หนึ่งในพวงมาลัยของ Conspit ที่ผมเห็นแล้วเตะตามาก เรียกได้ว่าพวงมาลัยได้ไหมเนี่ย คือเจ้าตัว panel ของพวงมาลัยรุ่นนี้ครับ เอช เอ โอ Hub คือคนเล่นซิมบางคนเนี่ยมักจะชอบที่จะเปลี่ยนสไตล์ของพวงมาลัยไปตามประเภทรถใช่ไหมฮะเขาก็ไปออกแบบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาที่สามารถจะเปลี่ยนสไตล์การใช้งาน โดยใช้แผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นตัวเดิมครับ แล้วเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้กระบวนการทำขั้นแพงสุดทำขึ้นมาด้วยนะเขามีคลิป test โชว์จับเอาตัววัสดุครอบมาให้สิบล้อเหยียบทับด้วยก็ไม่เป็นอะไร จับโยนลงมาจากชั้นบนก็ไม่มีอาการหัก แต่เอาเข้าจริง ใครมันจะกล้าเอาพวงมาลัยราคาสูงตอนใช้งานจริงมากระแทกเล่นกันแหละมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเขาก็คงอยากจะสื่อว่าเออมันทนทานนะ แต่ด้วยวัสดุนี้มันก็ทำให้น้ำหนักเบาด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยแค่พอเปลี่ยนเซตมือจับปุ๊บเปลี่ยนลุคพวงเดิมๆไปเลยครับยังกับมากันคนละรุ่นเปลี่ยนสไตล์ไปเลย แต่ว่าถึงแม้จะเปลี่ยนสไตล์ไปแล้ว ทุกอันก็ยังคงถูกหลักการจับและขนาดระยะการจับก็ถูกออกแบบตามพฤติกรรมของผู้เล่นด้วยฮะ แต่ว่าพูดมาขนาดนี้เนี่ยตัวพวงนี้ไม่ได้อยู่กับเรานะครับ พวงที่เราได้มาลองคือ สองเก้าศูนย์ GP พวงทรง เอฟ วัน ตัวนี้นี่เองครับ นี่จับพวงมาลัยของแพงครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยงานจริงเนี่ยหรูมาก มีหน้าจอแดชบอร์ดมาให้ในตัวด้วย เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันอีกทีนึงฮะเพื่อให้วิดีโอของเราเนี่ยไม่ยาวจนเกินไป ก็ขอแบ่งเป็น part unbox แล้วก็รีวิวแยกมาอีกทีนะครับ ส่วนต่อมาก็คือแป้นเท้า CPP LITE นี่เองครับ รุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ CPP งานพรีเมียมทั้งเซ็ตมาพร้อมระบบเบรกแบบไฮดรอลิกที่เขาบอกว่าใกล้เคียงกับรถแข่งจริงเลย ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่านะของจริงเป็นยังไง และอีก สอง แป้นเท้าที่มีฟีเจอร์ที่ต่างกันไป อีกทั้งยังมีระบบ Vibration ตอบสนองแรงสั่นสะเทือนหลังแป้นเท้าทั้ง สาม ตัว เพิ่มอรรถรสในการขับขี่อีกด้วย สวยมากโคตรหล่อเลยครับว่าแม่ และชิ้นสุดท้ายผลิตภัณฑ์ล่าสุดจาก Conspit เปิด line Product ใหม่ซะเลยครับกับ Conspit Ares Series ออกตัว Wheelbase สุดหล่อโคตรแน่น ซึ่งเขาทำมาด้วยกัน สอง รุ่น สอง ขุมพลังคือ ระดับ สิบ นิวตันเมตร และ สิบแปด นิวตันเมตรครับ หล่อกระชากใจด้วยการออกแบบที่ดู futuristic มาก มีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากแบรนด์อื่นพอสมควร ตัวที่อยู่กับเรานี่คือรุ่น สิบ นิวตันเมตรนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่หนักโคตร หน้าตามีเอกลักษณ์มาก โดยเฉพาะด้านหน้า สีเงินม่วงดำเข้ากันอย่างลงตัวหรูจัดจ้า ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ Conspit ที่ได้ให้เรามาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆในช่องนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจยังไงสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ที่ Conspit Thailand หรือรายละเอียดที่ผมลงไว้ในข้างล่างนั่นเลยฮะ แต่ละชิ้นแต่ละอันแต่ละ day นั้นจะเป็นยังไงนั้นขออนุญาตไปทดลองใช้งานดูก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าสไตล์เราให้ฟังกันนะ ช้าหน่อยนะฮะทำหลังเลิกงานอยู่คนเดียวอย่าว่ากันนะ สำหรับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมารู้จักเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆส่วนหนึ่งกับ Conspit เท่าที่รวบรวมข้อมูลมาได้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนยังไงเสริมเติมกันได้เลยนะ ส่วนอุปกรณ์ใครอยากรู้ตรงไหนจะให้ test อะไรคอมเมนต์กันไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันไปพร้อมกันฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรดีๆ จะมาแชร์กันอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ